ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นคลิปเทส PS5 ครับ เทส PS5 เพื่อที่จะไปขายว่าจะไปลงขายใน Facebook นะ อันนี้เป็น PS5 มีนี่ครับ มีแผ่นใส่แผ่นด้วย เออ แผ่นเลยนะ อ่ะเป็น PS5 รุ่นใส่แผ่นนะครับเนี่ย มีแผ่นเกมเลยนะแผ่นหนึ่ง
ใช่
เทสเครื่องเลยนี่ อันนี้เป็นฐานแบบมีพัดลมนะครับ สามารถวางแนวตอนนอนวางก็ได้แนวตั้งก็ได้ <laughs> เดี๋ยวผมหันเครื่องดูนิดนึง วางแนวนอนก็ได้แนวตั้งก็ได้นะฐานตัวนี้มีพัดลมระบายอากาศ แล้วก็มีอันนี้ครับ อันนี้เป็น HDD 1 เท ครับเสียบต่อนี้แล้วก็มีตัวนี้เป็น SSD เพิ่มไปอีกของไอ้ฮิซิมิเนี่ย ฮิเซมิฟิวเจอร์ครับของเพชรนี่ใส่512 จิกใส่อยู่ในเครื่องครับ อีกหนึ่งตัว ประกันตัวเนี้ยยังเหลือปีกว่านะไอตัว SSD ตัวเนี้ยเป็นของ JB ครับเนี่ย ชัดพอ ประกันยังเหลือปีกว่าแต่เครื่องเนี่ยประกันหมดแล้วครับ ก็มีจอย จอยไป5แล้วก็นี้เป็นจอยของ TOD มีปุ่มเสริมด้านหลังเดี๋ยวผมค่อยบอกอธิบายทีหลัง อันนี้ผมเทสแบบว่าใส่แผ่นเป็นใส่แผ่นในเครื่อง continue ไป <laughs> นี่ฮะอันนี้เป็นแผ่นนะแผ่นที่ใส่ <laughs> อันนี้ นี่คือแผ่นนะครับใส่แผ่นเข้าไปแต่คุณไม่เชื่อนี่อันนี้เล่นได้ปกติ เท <laughs> สเครื่องให้ดูก่อน เดี๋ยวมาดูกันก่อนเราปิดก่อน นี่ก่อน จะได้ดูยาวๆก็ได้ เนี่ยอันนี้คือแผ่นนะแผ่นเดี๋ยวผมเอาแผ่นออกให้ดูก็ได้ โอเคแล้วกดปิดอีก กดเปิดอีก <laughs> ก่อนแล้วก่อน อันนี้คือไปใส่แผ่นไปนะครับ แผ่น ใช่ เดี๋ยวกด เอาแผ่นออกก่อนนะ เดี๋ยววะ นี่ กดถอดแผ่นที่ออก เห็นไหม นี่ใส่แผ่นโอเคนะใส่แผ่นแล้วมันมาดูความจำเครื่องกันเพราะว่านี่ว่าผมเพิ่มไปแล้ว ความจำ นี่ครับของคอนโซลนะคือสำหรับมาตัวเครื่องอันนี้มันเป็น อันนี้บอกก่อนว่าเป็นผมซื้อเครื่องมามือหนึ่งนะครับ ตาอย่ายุ่งตาอย่ายุ่งวางไว้ ซื้อเครื่องมามือหนึ่งมือเดียวเลยครับ ประกันเพิ่งหมดไปพักแล้วแหละปีกว่าแล้วแหละ นี่จะเพิ่ม SSD ไปที่512 จิกเห็นไหมเนี่ย แล้วก็เนี่ยเห็นไหม HDD เนี่ยใน USB อีก1 เทครับโอ้ยเกมไม่อั้น คุณโหลดเกมได้สบายเลยชิวๆเลย เดี๋ยวผม test เกมให้ดู ผม test เกมเดี๋ยวกล้องถือด้วยครับ <coughs> แล้วเดี๋ยวมันน่าจอยตัวนี้ด้วยตัวนี้ตัวหนึ่งจอยของ QD เล่นกับ PS5 อันนี้อ่ะ <laughs> นี่จอยเนี่ยจอยใช้งานได้ปกติครับเนี่ยจอยใช้งานได้ปกติเดี๋ยว test จอยทำงานก่อนนี่ก็ได้ ใช้จอยตัวนี้ให้ดูก่อนเลยอ่ะ หนีบได้ป่าวะ เฮ้ย ติดกล้องบังกล้องเหรอ อ๋อมันบังกล้องชิบหายแล้วบังกล้องเอางี้ <laughs> แล้วก็ผมหนีบโทรศัพท์อ่ะ เดี๋ยวมันบังกล้องอ่ะ อุปกรณ์ก็มีจริง กล่องอยู่นี่ครับกล่องอยู่นี่ กล่องเดี๋ยวยังไม่ถ่ายรูปยังไม่ถ่ายรูปมีอุปกรณ์มีครบครับ มีทั้งกล่องมีทั้งเครื่องสายชาร์จจอยมีหมดเดี๋ยว test อ่ะ test ให้ดูอันนี้ก่อน เดี๋ยว อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะถ่ายจากมือถือ ที นี่นะ test นี่ แล้วผม test เกมนี้ให้ดูก่อนนะ test เกมคือความจำเยอะครับคือว่า เดี๋ยวจะ test อันนี้ให้มันตีสักแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจะมา test จอยตัวนี้ให้ดูว่าจอยนี้มันเจ๋ง ใช่เจ๋งกว่าจอยเดิมมีปุ่มเสริมด้านหลังครับ แล้วมันแบบเป็น Hall effect ด้วยเนี่ยแกหลอกเป็น Hall effect แต่ว่าปุ่มไกลเนี่ยไกลเนี่ยเดี๋ยวตั้ง macro ได้ครับมีสองหลังมีสองจอยสองอัน ตั้ง macro ได้ ถ้าเป็นจอยตัวเอกก็แพงนะนี่ตัว test นี้ให้ test นี้ให้ test จอยอ่ะเพื่อให้ดูเลย เดี๋ยวคุณไม่เห็นตอนนี้ test จอยให้เห็นเลยปรากฏจริง เล่น multiplayer นะคอตี้ แล้วก็6เอาเราใช้จอนี้ก่อน ให้เห็นเลย multiplayer อาจจะได้ไม่จบเกมนะ test ดูเฉยๆเพราะทุกอย่างปกติเครื่องปกติทุกอย่าง อาจจะครึ่งเกมแล้วมันถึงเกมของผมมองไม่หนัก ให้คุณดูเดี๋ยวเบอร์ว่า ไม่โกหก จะดับหน้าจอจะดับนี่ ผมไม่เห็นนะผมจะ test ให้ดู มีที่ test เครื่อง ก็จะไปขายทุก Facebook รัชชานนท์ ลี้หิรัญนะครับเป็นชื่อจริงของผมมีเฟซเดียวครับ มา นี่ฮะเห็นไหมเนี่ย <laughs> ติดทุกอย่างเห็นไหมติดทุกอย่างเห็นไหมเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวเลี้ยวเห็นไหม นะ ผมมองลำบากต้องมองนี่ด้วย เฮ้ยแต่ไอ <laughs> เทสดูเฉยเทสแค่ดูเฉยนะ เนี่ยเทสดูเฉย ใช้ได้ปกติครับ <laughs> คือมองไม่หนักนะดูราคา FOV หน่อย กราฟิก FOV เป็นหาลำชอบรีเซ็ตเป็นนี่ปะ โอเคนี่ไง <laughs> ดูเทสเฉยอาจจะนิดเดียว ใช้งานได้ปกติทุกปุ่ม แล้วเอาไปดูเรื่องเทสปืนตรงนี้แหละเอาดูหน้าเทสปืนตรงนี้ หน้าเทสปืนเฉยๆก็ได้ นี่เทสปืนตัวแต่งปืนนี่นะ นี่อ่ะ นี่แต่เราเทสเฉยๆไม่มีใคร เห็นครับเนี่ยปกติเนี่ยเห็นไหม ไม่มีดิฟไม่มีอะไรนะครับนี่ เห็นครับไม่มีดิฟไม่มีอะไร ใช้งานได้ปกติทุกอย่าง เนี่ยอ่ะเฉยๆเฉยๆไม่มีดิฟเห็นไหม เดี๋ยวว่าเผื่อหาว่าจอดิฟเนี่ยไม่มีดิฟไม่อะไรเห็นไหม เห็นไหม ใช้งานได้ปกติแต่ผมก็ใช้งานอยู่ ครับ อ่ะนี่นะ เดี๋ยวผมจะมา สลับ เป็นตัวนี้เป็นจอยที่เล่นเหมาะกับแบบว่าเล่นเกมพวก FPS มากเลยเพราะมีปุ่มเสริมด้านหลัง
พ่อตัว
ปุ่มเสริมด้านหลังดียังไง
พ่อตัว
มันสามารถยิงแล้วกดนอนกดกระโดดได้แต่ผมตั้งตรงนี้เป็นกด
พ่อตัว
O กดนอน
พ่อตัว
อย่าเพิ่งยุ่งกันนั้น ตั้งตรงนี้เป็น O ครับเอาแค่ฝั่งเดียวพอเวลาเรากดยิงเดี๋ยวผมเทสดู สลับจอยก่อน
รับขวา
สลับจอยแล้ว นี่ครับนี่ไงสลับจอยแล้วนี่ แล้วดูจอกลับไม่มีดิฟไม่มีอะไรเห็นไหมเนี่ย นี่ นี่ยิงไง เล็ง ยิงแล้วที่มันดีตรง ดีตรงนี้ถือว่า มันมีหลายเกมครับที่มันต้องใช้ปุ่มหลังอ่ะ สมมติว่าคุณยิงงี้ไหม ใครที่เล่นเกมยิงหรือเกมหลายเกมแบบว่าต้องขี่ม้าอย่าง Elden Ring เนี่ยมันเวลาวิ่งอ่ะมันกด O ข้างหลังมั้ยกด O ข้างหลังแล้วก็แบบกระโดดเงี้ย กดวิ่งแล้วกระโดดเงี้ยอันนี้อ่ะอันนี้นะสมมติว่าเรากดนี้เนี่ยกดเล็ง กดยิงแล้วเรากดนอนดิเห็นไหมโอด้านหลังมีปุ่มด้านหลังดีครับ ถ้าเป็นจอยของ PS5 ตรงรุ่นเลยมันเป็นจอย PS5 เอกแพงมากเลย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยแจ๋วโคตรแจ๋วอะ ตั้งมาโครได้นะตั้งมาโครเป็นปุ่มอะไรก็ได้ครับ ใน YouTube มีสอนเยอะแยะคิวจอย QRD ครับ Spark N5 เนี่ย เทสจอยดู นี่2จอยโอเค มีเครื่องมีอะไรหมดเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปอยู่ เป็นเทสให้ดูเฉย โอเคปิดแล้วเทสดูเฉยทุกอย่างใช้งานได้ปกติครับ มีคลิปสั้นๆมาให้เทสดูเพราะเดี๋ยวนี้พวกมิจฉาชีพเยอะเทสดูว่าผมเอาลงช่องผมมีตัวตนจริงๆ <laughs> ไม่ใช่พวกมิจฉาชีพอะไรพวกนี้ คือสิ่งที่ได้ก็คืออันนี้มี2จอยมีจอย PS5 อันหนึ่งจอย QRD Spark N5 อันหนึ่ง SSD ประกันยังเหลือ SSD เนี้ยประกันเหลือปีกว่าใช่ แล้วก็ HDD อีก1เทตัวเครื่องเป็น PS5 ไอ้ไถ่แผ่นครับแล้วก็มีฐานวางเป็นพัดลมมีพัดลมด้วย โอเคนะครับ นี่คลิปสั้นๆครับ ผมครับ